ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังวังหมื่นแก้ว อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ หลายคนนะครับคงสงสัยว่าสภาพเส้นทางและบรรยากาศข้างทางอีกจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็เลยเอารีวิวเส้นทางมาให้ดูด้วยนะครับ จากที่เห็นใน Google Map นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นรอยรถยนต์บนลานหินเนาะ แล้วก็ผ่านป่ายางด้วย เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสภาพเส้นทางในปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าทางเข้า อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ หน้าทางเข้าที่ทำการเลย และตอนนี้ผมอยู่บนถนนทางหลวงสองหนึ่งหนึ่งสองครับ จะไป วันนี้นะครับจะไปวังหมื่นแก้วนะ เดี๋ยวจะคลำเส้นทางเอา จะไม่ตาม Google Map สักเท่าไหร่นะ ฟัง Google Map ไม่ได้หรอก ต้องคลำเส้นทางที่เป็นแบบว่า ลัดเลาะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าทางนี่แหละ ทางเดียวกันกับทางเข้าผาแต้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับผม ก็จะอัดแบบยาวๆครับ ก็จะไม่ตัดคลิปนะ มา มาลุ้นกันครับว่าผมจะเข้าถึงไหมวันนี้ นี่ ทางเข้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ สำหรับเส้นทางเข้าผาแต้มนะครับ ที่เส้นทางที่เป็นทางการเนี่ยก็เส้นทางนี้เส้นทางเดียวนะครับ คือเข้าออก ก็ ตรงจุด เมื่อกี้นะครับ ไม่น่าจะมีที่อื่นแล้วนะ วังหมื่นแก้วก็คนลงในเฟซเยอะนะครับในเฟซแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบลนะ เดี๋ยววันนี้มาดูเส้นทางนะครับ ผมจะรีวิวเส้นทางให้ดูนะครับ ว่าสภาพปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเห็น เห็นว่าตรงนี้
ผมแนะนำนะครับให้ปักหมุดที่วัดผาแต้มร่มเย็นวนารามนะครับ พอขี่เข้ามานะครับก็จะเห็นทางเลี้ยวซ้ายก่อนถึงรั้ววัดรูปภาพประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ อ่ะ ปรับเป็นโหมด กราเวลสักหน่อยเนาะ โอเค ตอนนี้ทาง เป็นทางดินลูกรังนะครับ ถือว่าแน่นพอสมควรนะ ไม่เละ ทางไม่เละนะ โอ้ ตรงนี้เนิน เนิน เนินสูงหน่อยนะ ไม่มีป้ายบอกทางนะครับ ทางไป วังหมื่นแก้ว ต้องคอยคลำเส้นทางเอานะ ผมมารีวิวเส้นทางนี้เป็นเส้นทางคิดว่า น่าจะง่ายที่สุดนะ ดูสิเห็นไหม สภาพถนน ก็โอเคนะ ตอนนี้ก็ถือว่า รถทุกประเภทเข้าถึงได้นะอะ เนาะ ง่ายๆเลย ไหนขอดูหน่อย เจอแยกละ ไปทางไหนนี่นะ อ๋อ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวซ้ายดีกว่า หลุมบ่อเริ่มเยอะแล้วนะครับ ปรับเป็นโหมด offroad ไปเลย โอเค ถึงลานหินตรงนี้เดี๋ยวขอดูแมปแป๊บหนึ่งนะ หลุดแล้วเห็นไหมว่าว่าแล้ว หลุดจากแมปจริงด้วย โอเคเดี๋ยวลองตรงไปดูนะ เหมือนจะเจอธารหินเหมือนกัน รอยร่องน้ำเยอะนะ นี่ถ้ามารถยนต์ก็จะช้าหน่อย เพราะว่าต้องคอยหลบ หลบร่องหินนะ เนี่ย ดูแมปแป๊บหนึ่ง โอ้ต้องผ่านลำธารด้วยตรงนี้ลำธารอะไรเนาะ ลำธารเล็กๆนะ ก็พอพอได้อยู่เดี๋ยวให้เข้าไปก่อน เพราะว่าเราต้องชูด นะครับ ก็น้ำยังน้อยครับผ่านมาได้อยู่ ทางแคบนิดนึงนะ สวนกันไม่ได้เลยนะเนี่ย ดูอุปกรณ์แล้วเขาน่าจะไปแคมปิ้งนะ ถามดูดีกว่า อันนี้จะไปไหนครับเนี่ย พี่พี่ ไม่ได้ยิน <laughs> จะไปไหนครับเนี่ย ทางนี้ไปไหนครับ วังหมื่นแก้วโอ้โอเค โอเคครับตามกันเลยตามกันเลยดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวขับตามกันไปดีกว่านะ โอเคก็นี่แหละครับ บางทีพิกัดมันก็ ไปไปมามาไม่ถูกนะ อ่าก็ได้ผู้ผู้นำทางละ ผู้นำทาง ทางจิตวิญญาณของผม จิตวิญญาณในการเดินทางนะครับ ดูแมพนิดนึงเพราะมันจะถึงแล้วนี่หว่า โอเค ก็ถือว่า ทางมาง่ายนะณจุดนี้ ก็นี่แหละวังหมื่นแก้วเหมือนกันครับ ครับเดี๋ยวให้ไปก่อนเลย อ่าดูดูสภาพเห็นไหมครับถนนเขาไปเรื่อยนะ ครับครับครับ <laughs> เขาก็คอยบอกทางตลอด เห็นไหม อืมต้องไต่หินตรงนี้มี ไต่หินนิดนึงนะครับ อืม ไม่ยากนะถ้ามารถ Africa Twin แต่ถ้าเป็นรถยนต์อาจจะยากนิดหน่อย อ่าดูครับดู อันนี้ก็ทางน้ำปกติ ไม่ใช่ทางน้ำลึกแต่อย่างใดนะครับ อ๋อ สวนธิดาแคมปิ้ง ป้ายขาวๆนั่นก็คือ ปักหมุดว่าสวนธิดาแคมปิ้งนะ โอเคน่าไปตามทางนี้แหละเดี๋ยวขอแซงช่วงนี้เลยแล้วกันนะ ให้เขาไปก่อน เพราะว่าถ้าเราเกิด ค้างกลางคันขึ้นมานี่ มันจะยุ่งนะ อ่าฮะ สงสัยฝนตกมั้งครับน้ำท่วมทางตลอดเลยนะ โอเค ถึงแล้วเหรอครับเนี่ย อ๋อโอเคถึงแล้วนะครับอ่ะ คนเดียวครับ ฮะ ไม่วันนี้มา survey เส้นทางเฉยๆครับ ไหนดูสิ อ่ะ <laughs> อ่ะวังหมื่นแก้วเป็นไงนะ อ๋อถ้ามอไซค์ก็ขี่ ขี่ลอดช่องแคบตรงนี้นะครับ ได้แต่ผมไม่ขี่ลงหรอกพอละ <laughs> รถหนักนะ กลัวล้ม <laughs> แล้วลำบากคนอื่นนะครับ โอเคครับและนี่ก็คือ วังหมื่นแก้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงแล้วเนาะวังหมื่นแก้ว เออ
เมื่อก่อนนะครับ ผมสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเคยเป็นลานแคมปิ้งของเอกชนนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับก็ร้างไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับก็สภาพอย่างที่เห็นเลย
สำหรับเอ่อยางที่ใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ยางวิบากนะครับ ของผมนี่ เป็นยาง ดำแปดสิบดินยี่สิบนะครับ นี่เห็นไหม อยากจะบอกว่าคือ ทางมานี่แม้ว่าจะได้ลุยน้ำนะครับ แต่ว่า มันไม่ลื่นนะครับ ทางไม่ลื่น นะดูดูยางดูลายยางผมเลยเห็นไหม อาการลื่นก็ยังไม่ออกมาให้เห็นนะครับ แม้จะเป็นเอ่อยางสำหรับ ทางดำ แปดสิบดินยี่สิบนะครับ เห็นไหมดูลายยางดิ มันไม่ใช่ลายบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับ สดชื่นสดชื่น แดดด้วย และที่นี่ก็คือนะครับลำธารแก่งหิน แห่งวังหมื่นแก้วครับผม น่าเห็นไหม มันมีหลายทางเข้านะ แต่ไม่รู้ว่าทางเข้าที่ง่ายที่สุดคือทางไหน แต่ถ้าความคิดผมนะ ทางที่ผมเข้ามานี่ มันน่าจะง่ายที่สุดแล้ว เห็นไหมนี่ มีรถยนต์ขับเข้ามานะครับ นั่นก็คือหนึ่งทางเข้านะครับ ไม่รู้ว่าเขาเข้าทางไหนนะ มีหลายทางเข้าเยอะเหลือเกินนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันต่อเลยครับผม น้ำที่นี่นะครับขุ่นยากครับ เพราะว่าพื้นล่างเขาเป็นหินนะครับ และด้วยความเป็นหินนี่แหละครับทำให้น้ำนี่แทบจะใสตลอดเวลาเลยนะครับผม ดูสิเห็นไหม อุ้ยน่าเล่นมากเลย เสียดายครับวันนี้ผม ดันไม่ได้เอาชุดมาครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณด้านบนของแก่งหิน นะครับ น้ำก็จะไหลลงไปตรงนี้นะ อยากถามว่า มันขับมาได้ไหม อาจจะมาได้นะครับแต่ว่าอย่าเสี่ยงดีกว่านะดูดิ ดูโบกดูหลุม นะครับ มีเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะ แนะนำว่าอย่าเสี่ยงครับ จอดไว้ตรงนั้นแหละดีแล้ว <laughs> แต่ว่าน้ำใสๆนะ โคตรใสเลย เนี่ย คิดให้ดีนะถ้าจะข้ามมานะครับ หลบหลุมให้ดีๆล่ะ โอ้โบกโบกลึกมากเลยนะ มองเห็นตัวปลาเลย โอเคครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ